เสียใจไหม
วันนี้มีเพื่อนมาเล่นด้วย2 คนกลับไปแล้ว เล่นกันบ้านเลอะหมดเลย พอเพื่อนกลับก็ต้องเล่นคนเดียวสนุกไหมอะ
ไม่สนุกเลย
ไม่สนุก
ไม่สนุก
แต่แม่มาเห็นนะฉันเล่นก็นะชาก็มีความสุขดีนี่
ไม่มากอะ
ไม่มาก แล้วดูยังไงว่าสุขมากหรือสุขไม่มาก ดูจากตรงไหนอะ
ดูจาก เล่น
มาม่าเห็นก็เห็นนะชาก็เล่นมีความสุขพูดคนเดียวทั้งวันน้องเน่งน้องเน่ง หวีให้มันอีกแล้วหวีจนผมฟูแล้ว
ฉันหวีให้สวย
ใครคือฉันน่ะลูก
หนู
มีคนเขาบอกให้พูดหนูดีกว่าพูดฉันนะชาชอบพูดปนกันสองอย่างทั้งหนูทั้งฉันเลย พูดฉันมันดูเป็นคนไอ้นี่ไป
คนแก่
<laughs> คนแก่ อยากเป็นเด็กหรืออยากเป็นคนแก่
อยากเป็นเด็ก
อยากเป็นเด็กต้องพูดว่า
หนู
หนูสวยไหม
หนู สวย
ตรงนั้น เมื่ออาทิตย์ที่แล้วน้องนาตาชาไม่สบายหลายวันเลยไม่ได้ไปโรงเรียน ไปหาหมอหมอให้ยามาเพียบเลยเนาะ
ใช่
ตอนนี้หายยัง
หายแล้ว
เวลาพูดต้องมีอะไรด้วย
ค่ะ
เอาพูดใหม่หนูหายยัง
หนูหาย แล้วค่ะ
และตัวที่ถืออยู่อะตัวอะไร
อันนี้ คือหมา ฉันต้องพูดหมา
ใครคือฉัน
หนูต้องพูดหมา
หมากับม้ามันเหมือนกันไหม
หมา มา
อายกขึ้นมาสิเขาเรียกม้าลูกไม่ใช่หมาตัวเนี้ย ม้า พูดสิม้า
หมา
วันนี้ไม่ได้แต่งตัวเลยอยู่บ้านเล่นทั้งวัน
เล่นทุกวันเลย
เล่นทุกวันแล้วก็เล่นทั้งวันด้วย พักนี้เถียงเก่งด้วย พูดอะไรแล้วก็เถียงมามาตีป่ะนะชะ ตี ตีเพราะอะไร ที่มามาตีเพราะอะไร
เพราะเถียง
เพราะเถียงและอะไรอีก
เพราะ
ดื้อ
ฉันไม่หนูไม่ดื้อ
ดื้อ
ไม่
ดื้อแล้วก็ซน
ไม่สนเลย
เวลาพูดอะไรแล้วไม่ฟังต้องโดนตี ฝรั่งเขาไม่ให้ตี
ฝรั่งไม่ตี
แต่นาตาชาไม่ใช่ฝรั่ง นาตาชาเป็นอะไร
หนูเป็นลูกครึ่ง
ลูกครึ่ง
ลูกครึ่ง
ลูกครึ่งอะไรกับอะไร
เยอรมันกับ เยอรมันกับ คนไทย พูดคนไทยได้
อ้าวก็พูดคนไทยก็เธอพูดภาษาไทยปะล่ะ
อ่ะภาษาไทย
พูดภาษาไทยก็ภาษาไทยเป็นลูกครึ่ง ไทยเยอรมันใครถามเป็นลูกครึ่งไทยเยอรมันค่ะ
ไทยเยอรมันค่ะ
จริงๆแล้วนาชาเป็นคนผมไม่ค่อยสวยเนาะผมน่าจะออกฟูๆนิดนึง ลองจับผมสวยๆดิจับให้มันเรียงดิจับได้ไหมลองทำดิ เวลาไปไหน <coughs> จะหัดให้แต่งตัวเองแล้วตอนนี้ไปโรงเรียนแต่งตอนเช้าตื่นมาแต่งตัวเองหมดแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ